จากที่พี่โพสต์นะคะ ภาพนี้ลงไป นี่ภาพนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนนะ ทักกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าพี่ปูคะทำยังไง แม้แต่ผู้ปกครองนะคะ บางคนก็บอกพี่ปูทำให้หน่อยสิแบบนี้อยากได้สวย ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ พี่ปูจะทำให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะว่าเราทำแบบไหนได้บ้าง จริงๆแล้วสามารถใช้โปรแกรมหลายตัวนะคะที่ทำได้ แต่พี่จะทำอันที่พี่ทำไว้นะคะ จะเป็นจาก Canva แต่ถ้าใครที่เคยใช้ PowerPoint ก็สามารถใช้ PowerPoint ทำได้นะคะ หรือโปรแกรมตกแต่งรูปโปรแกรมอื่นนะคะสำหรับใครที่ถนัดแนวไหนก็ใช้โปรแกรมนั้นได้เลย แต่พี่ใช้ Canva จะใช้ Canva ทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Canva นะคะ canva dot com นี่นะคะ Canva กดเข้าไปในที่เว็บไซต์ได้เลย สามารถใช้มือถือทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราสามารถโหลดแอป Canva มาได้เลย จะทำให้ดูตั้งแต่แรกเนาะ อย่างแรกเราจะนำไปโพสต์เฟซใช่ไหมคะ ใน Canva พี่ก็จะเลือกรูปแบบนะคะ ก็คือเป็น Facebook Post แนวนอนนะคะ ในรูปที่พี่ปูทำไปก็กดอันนี้ เขาก็จะตั้งขนาดมาให้เราเลยนะ มันจะพอดีเลยในการไปโพสต์ในเฟซนะคะ เราก็จะได้หน้าเปล่าๆมาแบบนี้ สิ่งแรกนะคะ ก็เลือกรูปของเรา ก็จะเป็นรูปเคียงธงนะคะ อันนี้เป็นของน้องเซนนะคะ น้องเซนบอกพี่ปูครับ ผมอยากได้บ้างนะ แล้วบอกเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำให้เพื่อนดูเลยแล้วกัน นี่คือรูปต้นฉบับนะคะ ที่เราได้มานะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้อความถูกไหมคะ ด้านข้าง เราอยากจะใส่ข้างไหนก็ได้นะ แล้วแต่เราออกแบบนะคะ แต่แบบที่พี่ปูทำไว้ก็คือจะนำรูปเคียงธงไว้ประมาณนี้ และเดี๋ยวเราก็เลือกรูปพื้นหลังที่เราคิดว่ามันเข้ากันเนาะ พื้นหลังเดิมเนี่ยมันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล ให้กดองค์ประกอบนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าน้ำตาล สีน้ำตาลก็ได้ แล้วเลือกคำว่าภาพถ่าย เนี่ยมันจะมีพื้นหลังหลายแบบเลยนะ ดูว่าชอบแบบไหนนะคะ โทนสีประมาณไหน เนี่ยมันจะมีหลายแบบ มันขึ้นอยู่กับการออกแบบด้วยนะคะ อันเนี้ย อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะชอบแบบไหนนะ อันนี้คือเลือกให้ดูนะคะ อันที่พี่ใช้จริง จะเป็นประมาณนี้ เนาะมันดูใกล้เคียงแล้ว ทีนี้เห็นไหม background มันยังไม่โอเคใช่ไหมมันยังดูไม่สวยพี่ก็เลยต้องมาแต่งรูปตัวนี้นะคะตัดพื้นหลังเก่าเดี๋ยวเราจะใช้พื้นหลังใหม่อย่างเดียว นี่คือส่วนสำคัญที่มันดูสวยนะคะก็คือ background ตัวนี้นะเราตัด background ออก มันจะตัดให้เราอัตโนมัติเลยเหลือแต่คนแต่เรายังอยากได้ธงอยู่นะคะก็กดอีกครั้งหนึ่งที่เดิม ทีนี้ นี่ แล้วเราก็มาคืนสภาพนะคะเราจะเอาธงกลับมานะ นี่ซูมสักหน่อยนะคะ จะได้ ทำง่ายๆ นี่นะคะเราเอาธงคืนนะ ค่อยๆทำไปนะคะมันจะได้เนียนๆนะ ตรงไหนเกินลบออกนะคะ ดูว่าโอเคแล้วยัง โอเคแล้วนะคะก็กดกลับไปได้เลย นี่ ทีนี้เราก็จะได้รูปแบบนี้แล้ว ของน้องเซนนะคะอยู่ภาคหก พี่ก็จะหาตราของตำรวจภูธรภาคหกนะคะ ศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาคหก เข้าไปดูตรานะคะตัวนี้จะเป็นตราของศูนย์ฝึก เราคัดลอกรูปมานะคะ แล้วก็มาวาง พี่ใช้เป็น คอนโทรล วี นะ นี่ เราก็จะได้ตราศูนย์ฝึกมาแล้วนะคะ อาจจะแต่งสักหน่อยนะ เพราะมันเห็นไม่ชัดอะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อความกันนะคะ กดที่ข้อความ อันนี้ข้อความอยู่ที่เรานะ จะใส่แบบไหนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตรงนี้นะ ฟอนต์ อยากดูเป็นไทยๆหน่อยนะ หาก่อน ลองได้นะ ชอบแบบไหน นี่ นี่ อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองดูตัวอื่นอีกที ใครชอบแบบไหนก็ใช้ฟอนต์ตัวนั้นได้เลยนะ มันมีเยอะมากเลยนะคะ พี่ใช้ตัวนี้ดีกว่า ชื่อ เจ เอส วาสิก้าหรือเปล่า อ่านไม่เห็น ใช้ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราได้ฟอนต์อะไรแบบนี้แล้ว เราก๊อปดีกว่านะ ก็คือ Ctrl C นะคะ แล้วก็ Ctrl V จะได้มาอีกชุดหนึ่ง เราก็เปลี่ยนข้อความนะคะ สิ่งที่เราอยากจะเขียนลงไป พี่ใช้ Ctrl C กับ Ctrl V นะคะ คัดลอกแล้วก็วาง อันนี้เน้นหน่อยให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เปลี่ยนสีสักนิดนึงให้มันพอมีกิมมิคหน่อยนะคะ ยังมีข้อความอีกนะ ทีนี้เราก็ปรับนะคะ อันไหนใหญ่อันไหนเล็ก ใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อยให้มันเห็นชัดขึ้นนะคะ จัดให้อยู่ตรงกลางกลาง จะสวยไม่สวยก็ ตรงนี้แหละ แล้วก็ใส่ตกแต่งนะคะ กดที่องค์ประกอบ พี่จะใช้คำว่าเส้น มีเส้นแบบไหนบ้าง เป็นสีขาวนะคะ จะได้มองเห็น แล้วก็เอาอันเดิมก๊อปวาง ด้านล่าง แต่เราจะพลิกนะคะ พลิก ใน ขยายให้ดู ดูขนาดให้มันดูพอดีนะ ที่เราชอบอะ เหลืออะไร มีอีกหนึ่งรูปใช่ไหม ก็คือรูปยศเนาะ ก็กดเหมือนเดิมนะคะ เข้า Google ยศสิบตำรวจตรี เราหารูป นี่ คัดลอกรูปเลย แล้วก็ คอนโทรล วี นะคะ วาง เราลบพื้นหลังนะคะ กดตกแต่ง ย่อรูปลงมา จัดดูตามความสวยงาม ไหนดูภาพรวม เป็นไง คิดว่าชอบหรือยัง โอเคหรือยัง ก่อนจะเสร็จนะคะ ก็ปรับรูปอีกสักหน่อย จะดูความสว่างนะคะ คอนทราสต์ ให้รูปมันดูไม่โดด เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เวลาเราจะใช้นะคะ กดคำว่าแชร์ อยากได้เป็นไฟล์อะไรเนี่ย กดดาวน์โหลดนะคะ ถ้า พี เอ็น จี ก็คือจะเป็นรูปที่ซับซ้อนเนี่ยเขาเนี่ยเหมาะสำหรับรูปวาดที่มีรายละเอียดซับซ้อน อันนี้ก็จะได้รายละเอียด แต่ถ้าแบบเราจะโพสต์ธรรมดาก็เป็น เจ พี จี ก็ได้นะ สำหรับใครที่ใช้โปรจะสามารถขยายได้อีกนะคะ เหมือนพี่เนี่ย พี่ใช้แบบโปร แต่ว่าเนี่ยยังไม่จ่ายเงินเลยนะคะ ของเดือนนี้ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ เพื่อให้มีอุปกรณ์ดีๆอย่างเงี้ย มาทำโพสต์ให้น้องก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะคะ พี่จะได้มีเงินจ่ายนะคะ เนี่ยพี่ก็จะขยายได้ แต่ถ้าใครใช้ฟรีมันขยายแบบนี้ไม่ได้นะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะและนี่คือรูปที่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้รูปไปโพสต์หน้าเฟซได้แล้วนะคะ